สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ครับกับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ได้เก็บบรรยากาศนะครับหน้าเวทีหลังเต้ยลาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะครับกับมื้อนี้วันเสาร์ครับเช้าวันเสาร์นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาบ้านๆนะครับ ช่วงที่เฮาสิออกเดินทางไปจากอำเภอลำดวนสุรินทร์สิไปนางรองบุรีรัมย์พามาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศป่าขอนว่อนยำหยาบครับพี่น้องคิดฮอดบ่าวเอกครับบ่าวเอกรัตนะ อันนี้คิดฮอดทีมบ่หลับบ่นอนครับหาปลาขอนเพิ่นเอาไม้ซุ่มลงไว้นี่ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับช่วงระหว่างเดินทางนะครับก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับโอ้หนองปลานะครับเมฆไม้ชายป่านะครับบรรยากาศเย็นสบายมีไม้ต้นไม้ล้อมไม้สวยไม้ธรรมชาติครับต้นนางกวักครับพี่น้องโอ้มูลค่าหลายบาทนะครับนี่นางกวักไม้นี่ส่วนมากจะขึ้นอยู่นำอีสานนี่แหละครับอีสานใต้นะครับมันเป็นคือต้นบักตะโกนี่ครับผมเคยอันนี้เคยซื้อไปปลูกอยู่ไม้ล้อมชนิดนี้ต้นตะโกบ่แม่นมาอันชื่อศัพท์นะนางกวักกวักเงินกวักทองครับแต่มันคือไม้ประเภทคือต้นตะโกครับหมากกินได้ครับผลหมากมันน่ะผลมันน่ะเหมือนบักโกล่ะแต่เนื้อในเม็ดทรายนี่เหมือนต้นละมุดหมากละมุดบรรยากาศเช้าๆครับแหมป่าตาลมักครับบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมกันตะเว็นขึ้นกำลังขึ้นเช้าๆนะครับสวยงามครับบรรยากาศ ขออนุญาตเก็บบรรยากาศช่วงเดินทางนะครับ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันถือว่า เดินทางท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ยามแลงๆก็เบิ่งฟังลำเบิ่งหมอลำสาวน้อยเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเรา เพลิดเพลินบันเทิงใจไปนะครับ ช่วงระหว่างเดินทางนะครับ ก็พาเบิ่งบรรยากาศ นะครับพอพบบรรยากาศธรรมชาติ ก็สินำมาฝาก พี่น้อง FC ได้เบิ่ง นี่ครับป่าตาลครับ สวยครับสวย ธรรมชาติ เห็น เจ้าตัวน้อยน่าจะเป็น ไอ้เจ้าเผือกน้อยบ่ครับผมเห็นแล่นแวบๆอยู่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ มีนกมี ธรรมชาติโบยบิน นะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเช้าๆครับ นี่แหละครับเพิ่นว่า สุขใดจะเท่าบ้านเรา นะ โอ้เสียงนกเสียง การ้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ พาไปดูเจ้าทุยนะครับ เห็นเจ้าทุยหน่อยเผือกบ่เผือกครับ ขี่รถผ่าน บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับอาจจะไอแน่นิดหน่อยการเปลี่ยนแปลงเนาะเสียงก็แหบแห้ง พาพี่น้องมึง ไอ้เจ้าทุยนี่ครับ พูนเจ้าทุยหน่อยพูน เดี๋ยวซูมมึงกันครับ เอามุมไกลก่อน เพิ่นกินนมแม่เพิ่นอยู่นะครับ เจ้าตัวเล็ก <coughs> โอ้ ประทานโทษประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อ เผือกบ่น่ะ ไกลๆ ส้มทงส้มทา สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์นะครับ พื้นที่ ตอนนี้เราอยู่อำเภอลำดวน จะเดินทางไปนางรองครับ นี่ไหมครับ มักบรรยากาศป่าตาลสวนตาลนี่ไหมครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ พี่น้อง โอ้ เพิ่นแหละเล็มหญ้า อย่าตื่นนะเฒ่าเอ้ย เจ้าตุ้ยและเล็มหญ้า โอ้ นกเอี้ยงเกาะหลังเพิ่น อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เผือกครับ เผือก นี่ แม่เผือกครับ นี่ครับ นั่น เห็นบ่ครับพี่น้อง ซูมเอาเลยครับนี่ ไปไกลเพิ่นย้านเพิ่นตื่น เผือก เผือกครับ ลูกน้อยกำลังกินนมกันอยู่ สวย ต้นตาลสี่ต้นน่ะ ควายเผือกอย่างสวยครับ ครับพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องชมบรรยากาศในท้องทุ่งนานะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเลาะชมทุ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปนางรองนะครับ เดินทางต่อนะครับ เห็นบรรยากาศงามๆนะครับ บรรยากาศสดใสนะครับ พี่น้องมาคิดฮอดบ้านนะครับ ผู้ใดบ่ได้อยู่บ้านหรืออยู่ต่างประเทศนะครับ สูดอากาศเต็มปอดนะครับ ได้นำคลิปนี้มาฝากพี่น้อง FC กันนะครับ เจ้าเผือกครับ แม่เผือกกับลูกน้อย เจ้าของกำลังสิเปลี่ยนหม่องครับ เฆี่ยนควายครับ ภาษาบ้านเฮาว่าเฆี่ยนควายก็เปลี่ยนหม่องนะครับ เปลี่ยนหม่องหลักหม่องกินหญ้าเนาะ สมัยแต่กี้เลี้ยงควาย ไปเลี้ยงควาย วันหยุดเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ สลับกันกับน้องเลยครับพี่น้อง เปลี่ยนเวรกันไปเลี้ยง แม่ให้ไป พ่อกับแม่ให้ไปเลี้ยง เพิ่นก็ไปหาค้าขายขายของ เจ้าของก็กับน้องสลับกันไปเลี้ยงควาย เฆี่ยนควาย นี่ๆๆๆ นะครับ บรรยากาศเก่าๆ คิดพ้อ เพิ่นย่างก่อน เผือกเด้อครับนะ แม่เผือกแต่ลูกตัวดำ เฆี่ยนหลักปักๆ นะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากเอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาฝากพี่น้อง FC กันนะครับ นี่ก็สิได้เฮ็ดคลิปนะครับ มาฝากพี่น้องไปช่วงระหว่างเดินทาง ระหว่างเดินทางเราไปพบพ้อหยัง ภาพบรรยากาศนะครับ งามสวยๆ งามๆ สินำมาฝากสลับกันนะครับ ครับ ไปถ่ายบรรยากาศวงสาวน้อย ถ่ายบรรยากาศของอีหล่าให้เฮาเบิ่ง ก็สิเก็บภาพบรรยากาศนี้มาให้พี่น้องเฮาได้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ขอบคุณในการติดตามครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ